หล่อแกคืออะไร ตอนที่สาม หยางกง กับการวางรากฐานของหล่อแก
ท่านปรมาจารย์หยางกง หยางจินซง หรือ เอียกง ท่านมีชีวิตในระหว่างปี คศแปดร้อยสามสิบสี่ ถึง คศเก้าร้อย ในสมัยราชวงศ์ถัง ถือกันว่าเป็นสุดยอดปรมาจารย์ฮวงจุ้ยแห่งมณฑลกานหนัน ซึ่งในนิยายมังกรหยก เรียกว่า กังหนำ หรือ กังน้ำ ปัจจุบันเป็นเมืองอยู่ในมณฑลเจียงซี ท่านไม่เพียงแต่สร้างทฤษฎีของศาสตร์ฮวงจุ้ยให้สมบูรณ์ครบถ้วนแล้ว นอกจากนี้ท่านก็ยังได้พัฒนาแก้ไขปรับปรุงเครื่องมือดูฮวงจุ้ยหรือ หล่อแก ให้สอดคล้องกับทฤษฎี และทำให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ใน หล่อแก สำหรับดูฮวงจุ้ยจะมีภูมิอยู่สามระดับชั้น โดยมี หนึ่ง ภูมิฟ้า เทียนผาน สอง ภูมิดิน ตี้ผาน สาม ภูมิมนุษย์ เหรินผาน โดยท่านหยางกงได้คิดประดิษฐ์ระบบ ยี่สิบสี่ ขุนเขา ในระดับภูมิดิน เป็นครั้งแรก ซึ่งแต่เดิมไม่เคยมีมาก่อน โดยก่อนหน้านั้นมีเพียงแค่แผนภูมิป้ากว่า โป้ยข่วย กับระบบ สิบสอง ก้านดิน เท่านั้น ส่วน หล่อแก สมัยราชวงศ์ฮั่นก็มีสัญลักษณ์ของทั้งปากว่า โป้ยข่วย และกิ่งฟ้า ตี้จือสิบตัว ก้านดิน เทียนการ สิบสอง นักษัตร ด้วยเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แบ่งองศาให้เท่าเท่ากันเพียงแต่นำกิ่งฟ้า ตี้จือ ปากว่า โป้ยข่วย และก้านดิน เทียนการ แบ่งออกเป็นสามชั้น ระดับ ซึ่งองศาของแต่ละส่วนนั้นกลับไม่สอดคล้องหรือสัมพันธ์กัน ส่วนผังการเดินดาว ไอแชร์ ไอแชร์ผาน ในระบบ ยี่สิบสี่ ขุนเขาและรวมถึงผัง เจ็ดสิบสอง มังกร และวิธีวิเคราะห์ขุนเขา เจ็ดสิบสอง มังกร ถูกค้นพบและวางระบบโดยท่านหยางกงในช่วงบั้นปลายอายุของท่าน ซึ่งเป็นผลจากการรวบรวมสั่งสมประสบการณ์ในการดูฮวงจุ้ยของท่านมานานหลายสิบปี ซึ่งท่านได้ค้นพบว่าหยินและหยางและธาตุทั้งห้าล้วนสถิตอยู่ในทุกทิศทาง ทิศทั้งแปด และการแผ่กระจายของหยินหยางและธาตุทั้งห้า ที่พิจารณาจากคุณลักษณะธาตุจากแผนภูมิ ปากว่า ผสมกับธาตุทั้งห้า จะพบว่าจะไม่ตรงกับความเป็นจริง และมีความหยาบเกินไปที่จะใช้แค่ระบบที่แบ่งมังกรเป็นหยินกับหยาง แล้วนำมากำหนดทิศทางมังกร แกะเล้งลิบเหียง เพื่อหาตำแหน่งดีร้าย และเมื่อท่านได้นำหลักนี้มาพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีกจึงได้พบกับความจริงและแนวทางแก้ไข ตัวอย่างเช่น ในสมัยก่อนหน้าของสมัยของท่านหยางกง ซินแสสมัยโบราณนั้นเคยคิดว่าทิศทั้งสี่ต่างก็มีแม่ธาตุเฉพาะตัวของตัวเอง ดังนั้นทิศทั้งยี่สิบสี่จึงถูกแบ่งออกเป็นธาตุเดี่ยว ย่อยออกมาจากแม่ธาตุทั้งห้า แต่ท่านหยางกงพบว่าทฤษฎีนี้ผิดพลาด โดยตามหลักวิชาแต่ดั้งเดิมกล่าวว่าทิศใต้เป็นทิศที่ครองโดยธาตุไฟ และทิศใต้มีแต่ธาตุไฟล้วนๆเท่านั้น และไม่มีองค์ประกอบอื่นๆอีกหรือ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้ไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ประกอบขึ้นจากส่วนผสมของธาตุทั้งห้าทั้งสิ้น เพียงแต่บางส่วนมีส่วนผสมมากกว่าและบางส่วนก็มีน้อยกว่าเท่านั้น ท่านจึงได้นำ สิบสอง ก้านดินมาผสมกับ สิบ กิ่งฟ้า อีกทั้งนำแม่ธาตุทั้งห้ามาผสมเกิดเป็นธาตุผสม หกสิบ ปฏิกิริยา หรือเกิดระบบนับอิมห้าธาตุ แล้วนำมาแสดงคุณลักษณะของธาตุผสมของมังกรแต่ละตัว ซึ่งเรียกว่าหลักวิชาห้าธาตุย้อนกลับและพลิกผัน หรือเตียงเตียงเต่า สำหรับผู้ศึกษาฮวงจุ้ยชั้นสูงจะต้องพบกับคำว่าหลักวิชาห้าธาตุย้อนกลับและพลิกผัน หรือเตียงเตียงเต่า เพราะเหตุที่ว่าแต่เดิมนั้นเพียงนำทิศทั้งสี่แบ่งให้ห้าธาตุครองทิศ ถือว่าเป็นการย้อนแย้งหลักการของทฤษฎีห้าธาตุซึ่งไม่สมเหตุสมผล แต่เมื่อนำธาตุทั้งห้านำไปจัดแบ่งไว้บนวง ยี่สิบสี่ ขุนเขาแล้ว ก็จะทำให้ ยี่สิบสี่ ขุนเขาแต่ละลูกนั้น มีธาตุครบทั้งห้าธาตุ และสามารถนำมาใช้ได้จริงตามทฤษฎี ซึ่งก็คือการย้อนกลับหลักวิชาเดิมให้พลิกผันกลับมา แล้วจัดวางตำแหน่งให้ถูกต้อง นี่จึงเรียกว่า หลักวิชาห้าธาตุย้อนกลับและพลิกผัน ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในการดูฮวงจุ้ย การนำวิชา เจ็ดสิบสอง มังกรเจาะภูผา ฉวยซัวชีจับหยีเล้ง นำมากำหนด ทิศทางมังกร แกะเล้งหลิบเหียง เพื่อหาตำแหน่งดีร้าย ซึ่งในตำแหน่งขุนเขาแต่ละลูก สามารถนำมาแบ่งจำแนกมังกรได้ห้าชนิด ตามหลักห้าธาตุ ซึ่งหลักการนี้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์และความเป็นจริงมากกว่า ซึ่งแตกต่างจากหลักการในอดีต ซึ่งแค่ใช้มังกรหยินหยาง นำไปกำหนดทิศทางดีร้าย ของมังกรแต่ละตัว เช่นขุนเขาที่เป็นหยางหากพบกับมังกรที่เป็นหยินก็ไม่สามารถนำทิศนั้นมาใช้ได้ เมื่อท่านหยางกงค้นพบทฤษฎีนี้จึงกล่าวขึ้นว่า ขอเพียงใช้หลักการที่ถูกต้อง ขุนเขาทั้งมวลล้วนแต่เป็นมังกรแท้ และต่างก็มีขุมทรัพย์อยู่ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น และจากข้อความในคัมภีร์ชลังที่แต่งโดยท่านหยางกง ได้กล่าวว่าในวิชาห้าธาตุพลิกผัน แสดงให้เห็นว่าขุนเขาทั้ง ยี่สิบสี่ นั้นล้วนแต่มีขุมทรัพย์และหลุมเพลิงสถิตอยู่ทั้งสิ้น ดังนั้นคำว่าห้าธาตุพลิกผัน จึงหมายถึงธาตุผสมของ เจ็ดสิบสอง มังกร ซึ่งมังกรแต่ละตัวมีทั้งให้คุณและให้โทษ เท่าเทียมกัน